เรื่องนี้ก็เป็นในมุมมองของเพื่อนบ้านครับด้วยความที่เขาก็มองว่าประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่สามารถทำงานและก็มีรายได้สูงกว่าบรรดาประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยนะครับ ชาวกัมพูชาเขาเลยบอกว่าแต่ทำไมคนไทยยังพยายามที่จะไปทำงานต่างประเทศกันอยู่เลย แล้วก็เห็นว่าเป็นที่นิยมมากๆด้วยท่านผู้ชมฟังคำถามหรือความสงสัยก็อาจจะพอตอบได้ใช่ไหมครับก็เพราะว่าค่าตอบแทนสูงกว่าแต่ในมุมมองของเพื่อนบ้านนะครับเขาก็มองในแง่ที่ว่าเขาก็เชื่อนะครับว่ารายได้ระดับรายได้แบบคนไทยนี่แหละคือสามารถที่จะตั้งตัวได้แล้วมันเพียงพอต่อการที่จะตั้งตัวได้เขาก็ให้เหตุผลในอีกมุมมองนะครับว่าคือถ้าเป็นประเทศในแถบเพื่อนบ้านเนี่ยมันเข้าใจได้นะตรงที่ว่ารายได้ในประเทศนะมันน้อยมากๆในระดับที่บางทีมันก็ไม่เพียงพอที่จะสร้างตัวสร้างฐานะอะไรได้แต่เมืองไทยนะครับเขาเชื่อว่ามันเพียงพออยู่นะครับในการที่จะสร้างฐานะขึ้นมาได้เรื่องนี้จะมีความเห็นที่มองต่างกันอย่างไรมาติดตามในความคิดเห็นในวันนี้กันครับและแน่นอนว่าประเทศไทยเรามีแบรนด์เสื้อยืดที่ทำเสื้อยืดกันอย่างเป็นจริงเป็นจังมากๆคือเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเสื้อยืดโดยเฉพาะเลยกับเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยมีให้เลือกหลากหลายสีสีพื้นใสเรียบๆแบบนี้ก็สามารถดูดีได้เช่นกันและถ้ามองหาเสื้อยืดทั้งทีนะครับเลือกแบรนด์ไทยสัญชาติไทย Made in Thailand ยังไงก็ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าก็ด้วยเช่นกันครับโดยมีอีกความเห็นหนึ่งนะครับก็พูดได้อย่างน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าในอีกมุมหนึ่งนะถ้าชาวกัมพูชาได้เรื่องของฟรีวีซ่านั่นก็จะอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ชาวกัมพูชาหลายๆคนไม่เลือกที่จะทำงานในเมืองไทยก็ได้นะอาจจะเลือกไปทำงานในเกาหลีใต้ประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือชาวกัมพูชาไม่มีสิทธิ์ฟรีวีซ่าการเดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้ก็เลยเป็นความยุ่งยากที่มากกว่าก็เลยมีน้อยคนมากๆหรืออาจจะแทบไม่มีเลยที่ต้องการที่จะต้องไปทำงานที่กัมพูชาเพราะมันต้องเตรียมการในเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นไปอีกเพิ่มเติมจากคนไทยไปอีกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของคนไทยซะมากกว่านะเพราะว่าไทยนั้นก็ได้รับฟรีวีซ่าจากเกาหลีใต้ด้วยการไปทำงานต้นทุนมันก็ถูกกว่าประเทศที่จะต้องขอวีซ่าหรือต้องดำเนินการหางานซึ่งมันก็ยุ่งยากมากกว่าจากความซับซ้อนที่เกิดขึ้นขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าไอ้คำว่าสามารถสร้างตัวสร้างฐานะได้ของผู้คนแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะสิคือถ้าเป็นในมุมมองของชาวกัมพูชาโดยทั่วไปหรือเป็นในมุมมองของเพื่อนบ้านทางฝั่งลาวเองหรือแม้แต่คนเวียดนามเองการไปทำงานที่เมืองไทยอยู่ในระดับที่สร้างตัวสร้างฐานะได้จริง นั่นเป็นเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมาจากพื้นที่ชนบทหรือว่าไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่จากเดิมที่ทำงานได้เพียงแค่ค่ากินค่าอยู่ค่าดำรงชีวิตเฉยๆไม่ได้มากพอที่จะเก็บเงินไปต่อยอดอะไรเพิ่มเติมได้แต่พอไปทำงานที่เมืองไทยรายได้มันเพิ่มขึ้น2เท่า3เท่านั่นก็แปลว่าส่วนต่างตรงนั้นก็สามารถพอที่จะเก็บเงินไปสร้างบ้านไปซื้อรถหรือว่ากลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศบ้านเกิดได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นได้ขณะเดียวกันผมกลับมองว่าเรื่องนี้คนไทยไม่ได้มองแค่การสร้างตัวโดยการมีแค่บ้านแค่รถและจบที่ตรงนั้นแต่คนไทยเหมือนจะมองภาพออกไปไกลมากกว่านั้นคือไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาทั่วๆไปหรืออาจจะเป็นรถยนต์ที่ราคาแพงขึ้นมาสักหน่อยหรือไม่ก็บ้านหลังที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นตรงข้ามแต่พอทำไมชาวกัมพูชาไปทำงานในไทย ถึงรู้สึกว่ามันเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตก็เพราะว่าพอกลับมาที่กัมพูชาต้นทุนในการใช้ชีวิตก็ถูกกว่าด้วย การดำรงชีวิตค่าใช้จ่ายค่าครองชีพก็ถูกลงไปตาม หรือบางคนอยู่ในพื้นที่ชุมชนเล็กๆตามพื้นที่ชนบทบางทีทำงานจากเมืองไทยกลับมาเอาไปสร้างบ้านซื้อรถแล้วเงินที่เหลือก็แทบจะไม่ต้องใช้ทำอะไรเลย ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับที่เมืองไทยอยู่นะ คุณอย่าลืมนะว่าสังคมเมืองไทยไม่ว่าจะไปอยู่ในพื้นที่ไหนของประเทศ ความเป็นสังคมเมืองนะถูกแทรกซึมออกไปตามชุมชนพื้นที่ชนบทต่างๆ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยไอ้สิ่งที่คนพูดถึงกันบ่อยๆอย่างเช่นร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ย นั่นคือวิถีชีวิตของสังคมเมืองเลยนะแต่มีสิ่งเหล่านี้กระจายออกไปชุมชนแยกย่อยพื้นที่ชนบทของไทยด้วยเช่นกัน ทีนี้ลองมองในมุมกลับกันจากเดิมที่ถ้าไปอยู่ที่กัมพูชากลับไปอยู่ที่กัมพูชา วิถีชีวิตก็อาจจะไม่ต้องเข้าร้านสะดวกซื้อเป็นประจำอะไรขนาดนั้น อาจจะเข้าตลาดท้องถิ่นหรือใช้บริการร้านของชำในชุมชนเล็กๆ ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็เพียงเล็กน้อยมากๆ ก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆไป แต่ทีนี้ตรงกันข้ามก็คือในประเทศไทยผมรู้สึกว่าความเป็นสังคมเมืองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศก็ยังเข้าถึงความเป็นสังคมเมืองได้ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งของออนไลน์ในโลกของยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร้านสะดวกซื้อหรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้บ้าน ทีนี้ในแง่ของต้นทุนในการใช้จ่ายของคนไทยนั้นสูงกว่าเพื่อนบ้านแน่นอน คุณจะอึ้งไปกว่านั้นอีกนะถ้าคุณเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ทางฝั่งลาวเผลอๆของสินค้าหลายๆอย่างค่าต้นทุนวัตถุดิบอะไรหลายๆอย่างก็นำเข้าจากไทยราคาสูงกว่าด้วยซ้ำแต่ทำไมคนลาวรายได้น้อยมากๆหรือว่าทำงานอยู่เมืองไทยกลับไปอยู่ที่ลาวถึงสามารถอยู่ได้มันเป็นเรื่องที่น่าคิดไหมล่ะ ขณะที่อีกคนนะครับก็วิเคราะห์นะครับว่า ในอีกแง่หนึ่งมันอาจจะเป็นตลกร้ายของสังคมสมัยใหม่ก็เป็นได้นะ คุณลองนึกดูแล้วกันว่าถ้าพูดตามตรงเลยก็คือในหลายๆพื้นที่ในกัมพูชาหรือแม้แต่ในลาวก็ยังเป็นสังคมในแบบดั้งเดิมอยู่พูดง่ายๆก็คือเงินก็อาจจะไม่ได้ใช้กับทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลาขนาดนั้น แต่ตรงกันข้ามกับสังคมในพื้นที่ชนบทของเมืองไทยนะที่มีความเป็นสมัยใหม่มากกว่าเยอะเลย ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้ก็จากตัวอย่างที่คุณยกมานั่นแหละว่ามีทั้งห้างสรรพสินค้าใกล้บ้าน มีทั้งร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านไหนจะสามารถสั่งของออนไลน์ได้อีกแทบจะไม่ต่างจากการใช้ชีวิตในเมืองอยู่แล้ว มองในอีกแง่หนึ่งความสะดวกสบายก็ทำให้เราจะต้องใช้เงินมากขึ้นด้วยเช่นกันนะ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่ามันก็คล้ายๆกับคนกัมพูชาไปทำงานที่เมืองไทยนี่แหละเรื่องนึงที่สำคัญและต้องพูดถึงด้วย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างในกัมพูชาถ้าบอกว่าไปทำงานที่เมืองไทยก็จะถูกมองว่าคุณมีรายได้ในระดับที่สูงกว่า แน่นอนว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยด้วยเช่นกัน คือต่อให้บอกว่าคุณประหยัดอดออมทำงานที่เมืองไทยก็สามารถสร้างตัวสร้างฐานะได้ใช่มันก็เป็นไปได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะการอยู่ในสังคมเนี่ยมันก็ต้องได้รับการยอมรับด้วยเช่นกัน เรื่องนี้คล้ายๆกันเลย คือคนไทยเองไปทำงานต่างประเทศก็อาจจะถูกมองว่าฐานะความเป็นอยู่ก็อาจจะดีกว่าคนที่อยู่ที่นี่เพราะว่าไปประเทศที่ค่าแรงสูงกว่า ในกรณีคล้ายๆกันถ้าคนกัมพูชามีฟรีวีซ่าหรือว่าสามารถไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้อย่างสะดวก ผมคิดว่าหลายๆคนคงไม่เลือกไปที่เมืองไทยแล้วก็คงจะพิจารณาไปที่เกาหลีใต้ด้วยเช่นกัน เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าภาพลักษณ์ของการไปทำงานต่างประเทศมักถูกมองว่าเป็นโอกาสที่ดีกว่าเป็นโอกาสในการสร้างอนาคตที่ดีกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแทบทุกประเทศในแถบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเวียดนามลาวหรือแม้แต่ไทยเองยิ่งไทยฟรีวีซ่ากับเกาหลีใต้เนี่ยผมเชื่อว่าการไปทำงานเกาหลีใต้ก็ง่ายด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะสำคัญที่สุดเลยนะถ้าจะเอาแค่ดำรงชีวิตอยู่ได้อยู่เมืองไทยผมคิดว่าเพียงพอคืออย่างน้อยๆก็เห็นได้ชัดเลยว่าเวลาไปทำงานที่เมืองไทยคนไทยเข้าถึงระบบสินเชื่อบางคนทำงานกันแค่ปีเดียวก็สามารถออกรถยนต์ได้แล้วนั่นก็ทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงรถยนต์แล้วก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆสัก 4-5 ปี 6 ปีก็สามารถผ่อนรถยนต์คันนั้นได้หมดถ้าวินัยทางการเงินไม่ได้แย่มากนักนะและจากนั้นก็สามารถผ่อนบ้านได้ด้วยก็สามารถมีบ้านมีรถได้แต่ดูเหมือนว่าเหตุผลที่สำคัญที่สุดของการไปทำงานต่างประเทศโดยเฉพาะเกาหลีใต้ก็คือเป็นภาพลักษณ์ของการไปทำงานต่างประเทศที่เหมือนจะดูดีกว่าในสังคมก็เท่านั้นแหละผมเห็นด้วยเลยและในกัมพูชาก็เกิดขึ้นจากการที่คนไปทำงานในไทยอีกทีก็คือเป็นอีกประเทศแค่เป็นคนละประเทศที่ต่างกันเท่านั้นขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าเรื่องนี้คุณต้องไปดูที่เวียดนามนะเวียดนามกำลังเกิดกระแสคล้ายๆกันด้วยเช่นกันแต่ผมไม่รู้นะว่าคนเวียดนามนิยมไปที่ประเทศไหนแต่จะเห็นได้ว่าค่านิยมในการไปทำงานต่างประเทศแสดงให้เห็นว่าฐานะความเป็นอยู่หรือว่าการเงินก็อาจจะดีกว่าการทำงานภายในประเทศ มันตอบได้ง่ายเลยก็คือโอกาสทางด้านของเศรษฐกิจ แต่เรื่องนี้นะครับประเด็นของคนที่ก็มองต่างนะครับเขาก็บอกนะครับว่า ประเด็นก็คือประเทศไทยเนี่ย ก็อย่างที่คนที่เปิดประเด็นมาไงบอกว่าประเทศไทยนะเพียงพอต่อการที่จะดำรงชีวิตได้คือหาเงินก็เพียงพอที่จะสะสมเงินสร้างเนื้อสร้างตัวได้เหมือนกันนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วกับค่าแรงที่สูงกว่าเพื่อนบ้านคือถ้าเป็นบรรดาประเทศเพื่อนบ้านนั้นผมพอจะเข้าใจได้นะค่าแรงในกัมพูชาต่ำค่าแรงในลาวต่ำค่าแรงในเวียดนามก็ยังไม่ได้สูงอะไรนัก คือในไทยนะอยู่ในระดับที่พอดิบพอดีเลยเมื่อเรามองจากในมุมมองนี้ซึ่งมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันก็เข้าใจได้นะว่าเราก็มองจากในมุมมองของประเทศที่อยู่เพื่อนบ้านของไทยก็รู้สึกว่ามองว่าไปทำงานที่เมืองไทยนี่ก็ถือว่ารายได้สูงแล้วนะดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วแต่คนไทยก็มองไปอีกแบบไงว่าโอกาสที่มันสูงกว่านั้นนะยังมีอยู่นั่นก็เป็นโอกาสและมุมมองที่ต่างกันของผู้คนในแต่ละประเทศ ซึ่งความเห็นถัดมานะครับก็ยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าอย่างคนมาเลเซียที่อยู่แถวแถวยะโฮเนี่ยก็ไปทำงานที่สิงคโปร์ถ้าเป็นเช่นนั้นคนมาเลเซียจะไปทำงานที่สิงคโปร์ไปทำไมล่ะในเมื่อมาเลเซียก็มีค่าแรงที่สูงกว่าไทยซะด้วยซ้ำผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาสามัญมากๆเลยนะเมื่อคนสามารถเข้าถึงโอกาสโดยเฉพาะคนแต่ละประเทศการที่มีโอกาสในการไปทำงานประเทศต่างๆมันก็ต่างกันด้วยก็ขึ้นอยู่กับวีซ่าของแต่ละประเทศว่าจะมีความผูกพันกับประเทศไหนบ้าง ซึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือไทยเองก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับเกาหลีใต้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ยุคอดีตก็เลยทำให้คนไทยก็มีโอกาสที่จะไปทำงานในเกาหลีใต้นั่นเอง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าคุณไปดูทางฝั่งเวียดนามเนี่ยคนเวียดนามก็นิยมไปทำงานที่ญี่ปุ่นแบบพอๆกับคนไทยเลยทีเดียว นั่นเป็นเพราะว่าโอกาสที่เวียดนามได้รับสิทธิ์ฟรีวีซ่าอยู่บ้างแล้วก็ได้ทำงานการดำเนินการอะไรต่างๆมันก็ยุ่งยากน้อยกว่า แต่ตรงกันข้ามคนเวียดนามยังไม่ค่อยไปที่เกาหลีใต้มากนักก็เพราะว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์ฟรีวีซ่าโอกาสในการทำงานและความซับซ้อนจึงมีมากกว่า แต่เรื่องนี้ผมคิดว่าคนไทยโชคดีนะ สามารถที่จะเลือกไปได้หลากหลายประเทศเลยไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากนัก ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆในแถบเพื่อนบ้าน ซึ่งก็มีอีกความเห็นนะครับก็บอกว่าคือถ้าเป็นคนมาเลเซียเนี่ยก็จะยิ่งไม่ไปทำงานประเทศอื่นๆกันไปใหญ่เลยเหรอเพราะว่าฟรีวีซ่าหลายประเทศมากๆเลยโดยเฉพาะประเทศทางฝั่งยุโรปคือถ้าพูดถึงเรื่องวีซ่าความสะดวกสบายและก็การไปทำงานได้อย่างสะดวกเนี่ยคนมาเลเซียน่าจะได้เปรียบมากที่สุดแล้วนะโดยคนนี้นะครับก็ชมไปถึงหนังสือเดินทางของมาเลเซียนะครับที่ถือว่าแข็งแกร่งมากๆในระดับโลกคือสามารถเดินทางไปได้ประมาณไม่ต่ำกว่า180ประเทศเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าเขาก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มาเลเซียพาสปอร์ตน่าจะมีอิสระในการเดินทางสูงที่สุดและทางเลือกในการทำงานก็ด้วยเช่นกันเห็นได้ชัดว่าการที่คนไทยนิยมไปทำงานต่างประเทศแล้วก็เลือกเจาะจงประเทศเกาหลีใต้หรือไม่ก็ญี่ปุ่นกันส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเอาจริงไทยก็ถือว่ามีทางเลือกที่น้อยอยู่นะเมื่อเทียบกับมาเลเซียที่สามารถกระจายไปหลากหลายประเทศได้มากกว่าในแง่ของการไปทำงานต่างประเทศขณะที่ความเห็นชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็บอกว่ารายได้ที่เมืองไทยสำหรับเขานะครับก็ถือว่ามองว่าสูงในระดับมากแล้วนะในความคิดของเขานะครับเขาก็บอกนะครับว่าผมไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าคนไทยไปทำงานเกาหลีใต้ค่าแรงจะสูงไปกว่านี้อีกกี่เท่าตัวมากแค่ไหนถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนกับว่าจะสูงกว่ารายได้ของคนไทยถึง 3-4 เท่าเลย สำหรับผมคิดว่าแค่ทำงานที่เมืองไทยได้สัก10 ปีนี้ก็เก็บเงินได้อย่างมหาศาลแล้วยังมีมากกว่านั้นอีกอย่างนั้นเหรอผมได้ยินมาว่าคนไทยบางคนทำงานที่เกาหลีใต้ค่าแรงขั้นต่ำในเกาหลีใต้ดึงดูดคนไทยไปแล้วทำให้สะสมเงินได้เร็วมากกว่าอยู่ที่ไทยไป4 ปีเลยทีเดียวถ้าผมเป็นคนไทยผมก็คงจะไปที่นั่นด้วยเช่นกันนะก็คงไม่ทำงานในประเทศแล้วแหละซึ่งมีอีกความเห็นหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าคือถ้าถกเรื่องของการที่พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไหมถ้าทำงานในไทยถ้าไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหรูหราจนเกินไปยังไงก็พอแต่ประเด็นก็คือชีวิตในเมืองไทยของคนไทยการเข้าถึงสินเชื่อมันก็คนละแบบกับคนกัมพูชาไปทำงานในไทยนะอย่างคนกัมพูชาไปทำงานในไทยนี่ก็กะเก็บเงินอย่างเดียวเลยแทบจะไม่ซื้ออะไร นั่นคือการเก็บเงินเพื่อกลับไปอยู่บ้านเกิดแต่คนไทยแค่เริ่มทำงานพวกเขาก็อาจจะกู้หนี้ยืมสินไม่ว่าจะเป็นการออกรถหรือว่าซื้อบ้านนั่นก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูหนักจนเกินไปสุดท้ายก็เลยส่งผลให้เงินไม่พอใช้เพราะฉะนั้นต้องมองในมิตินี้ด้วย อย่างเช่นการไปทำงานต่างประเทศรายได้ก็จะฉีกหนีออกไปสัก 2-3 เท่าตัวหรืออาจจะมากกว่านั้นก็เลยทำให้สามารถที่จะมีเงินสะสมได้มากกว่านั่นเองเรื่องนี้เป็นบริบทที่แตกต่างกันของผู้คนแต่ละประเทศคนอีกประเทศหนึ่งความต้องการหรือว่าการใช้จ่ายเงินเวลาไปทำงานในงานเดียวกันก็อาจจะรู้สึกว่าเก็บเงินได้มากกว่าแต่คนอีกประเทศหนึ่งเขาอยู่ในประเทศตนเองเขาใช้จ่ายเขาก็อาจจะไม่ได้ระมัดระวังในการใช้เงินมากนักหรืออาจจะใช้เงินแบบตามความคุ้นชินมันก็เลยเป็นคนละบริบทกับคนที่ไปทำงานในอีกประเทศและต้องการที่จะตั้งใจเก็บเงินกลับบ้านเพราะไหนๆก็ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดของตนเองก็ต้องเก็บเงินให้ได้มากที่สุดเข้าไว้นั่นเป็นสถานการณ์ที่ต่างกันเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนไทยนะครับเข้ามาแสดงความเห็นในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ คนบ้านเรานะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่า คือถ้าให้คนไทยทำงานที่เมืองไทยแล้วเอาเงินที่เก็บสะสมไว้ไปใช้ชีวิตในกัมพูชา มันก็สามารถที่จะอยู่ได้เหมือนๆกันนั่นแหละ แต่ในทางตรงข้ามคุณก็ต้องดูสภาพแวดล้อมชีวิตสังคมในประเทศไทย ตอนนี้น่ะนำไปสู่ยุคสมัยใหม่แล้ว คือทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีทุกคนเข้าถึงความทันสมัย ผมเห็นเพื่อนร่วมงานชาวกัมพูชาบางคนเขายังใช้โทรศัพท์ที่มันเก่าอยู่เลย แล้วก็มองว่านั่นคือสิ่งที่อยู่ได้ แต่โดยความเคยชินของคนไทย ทุกวันนี้แทบจะไม่มีใครใช้โทรศัพท์ปุ่มกดกันละ รวมไปถึงการทานอาหารนอกบ้านในแต่ละวัน ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยในยุคสมัยปัจจุบันไปแบบโดยสิ้นเชิง มันน้อยคนมากๆเลยนะที่จะยังคงแบบทำกับข้าวเอง แล้วก็ห่อกับข้าวใส่ปิ่นโตมาทานในที่ทำงานน้อยมากๆเลยที่ผมจะเห็นแบบนั้น แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมยิ้มออกเหมือนกันนะ เวลาที่ผมเห็นแรงงานที่มาจากแถบประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ได้ร่วมงานกัน บางคนประหยัดมากๆ แล้วก็ดำรงชีวิตในรูปแบบอีกแบบหนึ่งที่เป็นคู่ขนานกันไปถึงแม้จะทำงานในเมืองไทยเหมือนๆกัน แต่สิ่งที่ผมจะพอจะบอกได้ก็คือวิถีชีวิตของคนไทยน่ะแตกต่างจากเพื่อนบ้านไปแล้ว ต่อให้เป็นคนไทยที่มาจากพื้นที่นอกเมืองใหญ่ก็ตาม อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเวลาที่คนไทยไปซื้อของในร้านค้าหรือที่เรียกว่าร้านสะดวกซื้อ คนไทยเข้าไปร้านสะดวกซื้อแต่ละครั้งซื้อของไม่ต่ำกว่าครั้งละ100 บาท หรืออาจจะน้อยกว่านั้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับผู้คนในแถบเพื่อนบ้านที่เวลาไปซื้อของที่ร้านขายของชำบางทีก็ซื้อแค่หลักสิบหรือบางทียังเป็นหลักหน่วยอยู่เลย คือความจำเป็นในการใช้หรือว่าความคุ้นชินในการใช้ชีวิต ในการซื้อของจับจ่ายใช้สอยก็ต่างกันด้วย นั่นก็เลยทำให้พวกคุณอาจจะเก็บเงินได้มากกว่า ด้วยค่าแรงที่เป็นค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทย แต่สำหรับคนไทยเนี่ยทำไม่ได้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามผมไม่ได้โทษความเป็นยุคสมัยใหม่หรอกนะ เพียงแต่ว่าแต่ละประเทศก็ต้องปรับตัวตามไปตามวิถีของแต่ละประเทศ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คงต้องบอกว่าการอยู่ที่เมืองไทยค่าครองชีพมันก็สูงกว่า ต่อให้เราเก็บเงินเอาไว้ มันก็ใช้ได้น้อยกว่าเมื่อเทียบกับการเก็บในแบบของคุณ และเอากลับไปใช้ที่ประเทศบ้านเกิด ซึ่งพอเก็บเอาไปใช้ที่ประเทศบ้านเกิดด้วยค่าครองชีพที่ต่ำกว่า ก็เลยอาจจะทำให้คุณสามารถใช้เงินได้มากกว่านั่นเอง ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจไหมนะ โดยก็ให้ความเห็นนะครับว่าเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าโลกยุคสมัยใหม่มักจะมากับค่าครองชีพที่สูงกว่าเสมอ แต่ก็มีคนโต้แย้งนะครับว่ามันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะ เพียงแต่ว่าโลกยุคสมัยใหม่อาจจะทำให้คนจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามการที่คนจับจ่ายใช้สอยกันเยอะกว่านี่แหละ ผมคิดว่านี่คือส่วนที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตได้มากกว่าเพื่อนบ้าน นี่คือในมุมกลับกันเลยนะ ตรงกันข้ามในแถบเพื่อนบ้านการจับจ่ายใช้สอย อาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้อะไรกันมากนัก อย่างในกัมพูชาในพื้นที่ชนบทบางวันที่ซื้อของน้อยมากๆเต็มที่ซื้อของวัตถุดิบไปทำกับข้าว แต่ชีวิตแต่ละวันของคนไทยในเมืองไทยนี่มีอะไรให้ซื้อมากมายเต็มไปหมดเลย คุณก็คิดดูแล้วกันว่าเศรษฐกิจของประเทศไหนจะหมุนเวียนและก็เติบโตได้มากกว่ากัน โห ในมุมนี้เนี่ยก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับด้วยความที่คนไทยในแต่ละคนแต่ละวันเนี่ยจับจ่ายใช้สอยเยอะกว่าเพื่อนบ้านมากๆนะครับไม่ได้แค่ประหยัดไว้ค่ากินอยู่เท่านั้น นั่นก็เลยทำให้เศรษฐกิจของไทยนะครับมีเงินหมุนเวียนในระบบ แล้วก็เติบโตได้มากกว่าด้วย อันนี้ก็เป็นมุมที่น่าคิดอยู่เหมือนกัน และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้นะครับมานั่งเล่าสู่กันฟังพูดคุยกันท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ตอบกลับกันนะครับ ก็มาติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ